ถ้ามือหนึ่งเนี่ยคุณต้องจ่ายเท่าไหร่กระซิบเลยนะ พอใช้ไปแล้วเนี่ยคุณจะลืมรถยนต์ป้ายแดง ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตคุณคุณก็จะ เลิกใช้มือสองคุณก็จะไปซื้อป้ายแดง สวัสดีครับอ้น พี วาย เค ครับผม วันนี้ผมมี อี พี อี พี หนึ่งที่เป็นปัญหาโลกแตกอะที่อยากให้ท่านมาแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังว่า ถ้าเราขับรถคันแรกเพิ่งขับรถเป็น หรืออยากออกรถคันแรกของเราในชีวิตเนี่ยคุณควรจะต้องออกรถอะไร รถมือหนึ่งหรือมือสอง แยกเป็นสองกรณีนะครับเพิ่งขับรถเป็น และอยากมีรถยนต์คันแรก ผมแนะนำว่าควรใช้รถยนต์มือสองเพราะอะไรครับผมคุณเองเนี่ยเพิ่งขับรถเป็นนะ คุณพร้อมจะเล่นรถคาร์บัมได้เสมอ คุณเคยเล่นรถคาร์บัมมาตอนเด็กๆ ชนนั่นชนนี่ชนนู่นชนนั่นชนนี่ คุณควรใช้รถเนี่ยที่มีสมรรถนะที่ดี คุณอย่าลืมนะรถสมรรถนะที่ดีเนี่ยถ้ามือหนึ่งเนี่ยคุณต้องจ่ายเท่าไหร่ แต่ถ้ามือสองคุณจ่ายเท่าไหร่ ต่างกัน ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ คุณตั้งเป็นความฝันได้ถ้าคุณอยากจะใช้รถป้ายแดง แต่ความเป็นจริงคุณลองมาใช้รถมือสองที่มีคุณภาพดีก่อนไหมนะครับ เป็นรถที่มันปลอดภัยในการขับขี่ก่อนไหม กระซิบเลยนะ พอใช้ไปแล้วเนี่ยคุณจะลืมรถยนต์ป้ายแดง แต่ไม่เป็นไรหรอก วันหนึ่งเนี่ยคนใช้รถมือสองเนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละครับ พอใช้ไปถึงจุดหนึ่งแล้ว คุณจะมีความคัน อยากสัมผัสรถยนต์ป้ายแดง ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตคุณคุณก็จะ เลิกใช้มือสองคุณก็จะไปซื้อป้ายแดง แล้วหลังนั้นมา คุณก็จะไม่ใช้รถยนต์มือหนึ่งอีกต่อไปต่อชีวิต เพราะคุณทนความเจ็บตัวไม่ไหว คุณอย่าลืมนะฮะ คุณซื้อรถยนต์มือสองหนึ่งคัน คุณขายออก คุณขาดทุนอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามรุ่น ตามรถ ตามยี่ห้อ ตามไมล์ที่คุณขับขี่ แต่คุณขับรถยนต์ป้ายแดง คุณโดนไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่าลืมนะว่าคนละตัวเลขกันนะ ผมยกตัวอย่างนะ คุณซื้อแคมรี่คันหนึ่ง แคมรี่คันหนึ่งป้ายแดง คุณต้องใช้เงินประมาณล้านสอง คุณหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณหายไป หกแสนนะ แต่คุณซื้อรถยนต์มือสองเนี่ย แคมรี่เหมือนกัน คุณใช้เงิน หกแสน คุณหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณหายไปแสนสองเนี่ย อย่าลืมนะฮะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย เห็นอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นดูให้แตกต่างกันนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นตัวเลขนี่มหาศาลนะครับผม เพราะตัวตั้งเนี่ยของตัวเลขมันแตกต่างกันไป นี่นะครับ เทคนิคที่ผมบอกเลยครับว่ารถยนต์มือสองทำไมถึงน่าใช้ คุณเองเพิ่งเริ่มใช้รถ คุณอยากมีประสบการณ์ในการใช้รถดีๆ คุณอยากมี experience อยากมีเรื่องราวดีๆจากการใช้รถยนต์มือสอง คุณเองก็ควรจะต้องหาผู้ประกอบการที่มันดีๆ ที่สามารถดูแลคุณได้เหมือนรถยนต์ป้ายแดง นะครับ ในกลุ่ม Honda Certified Toyota Sure หรือแม้กระทั่งในกลุ่มบริษัทของเราภายใต้การบริหารของ พี วาย เค ทั้งหมด นี่แหละครับ คือสิ่งที่ตอบโจทย์คุณว่า ประสบการณ์ในการใช้รถมือสองของคุณคันแรก จะทำให้คุณติดใจไปตลอดชีวิตนะครับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ อ้น พี วาย เค ครับผม